ถือหมวกมานำครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หิวแสงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หิวแสงครับ <laughs> เอามานี่อ่ะนะให้มันยางขามเสือก
นั่นแล้วบ่ชิด
ครับผม สามหลังเลยซาร่าสามหลังเลย ดึงตึงตึง
จับเลย จับเลย เดี๋ยวปล่อยไปดึงไป
มันบ่ตึงเลยลุง
โอ้ยมันไกลเนาะ
อันนี้
มันไกลมันไกล
ดึงสะใส่เสาเนี่ย
มันไกล
ต้องเอาขึ้นใส่เสา เออ
จับผมไกล
มันต้องขึ้นต้องขึ้นเสาเออ โอ้ขึ้นเสามันบ่ได้
มันบ่ไรมันบ่ไป
พี่มันมาขนานพี่มันขนาน ศาลาพี่อยู่ <laughs> อยู่ศาลาละบัดนี้ ก็ต้องอยู่เจ้าเจ้าอยู่นั่นเจ้าก็ต้องอยู่นี่อีก เราอยู่ศาลาครับ เบิ่งพญาพลเราอยู่ศาลาเด้อพี่น้อง
มันนี่เด้อดิดดิด ยกไว้สิ
โอ้
มันทำบนยิงให้เลย บ่ได้บ่ได้ โอ้มัดไว้ด้วยโพ มัดเชือกไว้ สองคนมันบนยิงแมงเลย
รอทั้งผลเลยเจ้าทั้งผลผมทั้งพี่
บ่ได้ หลังแพ้หลังเขา เบิ่งแล้วแพ้หลังแน่นอน อีกคนหนึ่งเอาจากแห้งหนึ่ง บ่แม่นบ่มันขัดให้เจ้าบ่ขัดเนาะ ยกเมื่อวาน
โอเค
หิวเผาแล้วนะ ดูสิ
<laughs>
นี่นะ ตูดได้นี่บ่
มาพี่มาทั้งพี่ทั้งผลบอลตูดดิ
ยังบ่รู้เรื่องเลยโหนะเอาเอาโอ้ยเสื้อเขียวกับเส้นบักไงนึงมานี่เอาไงก็นี่มานี่เอาเสื้อขาวมานี่
มาทั้งพี่มามาทั้ง
มาทั้งพี่
มาทั้งพี่ไหมมาทั้งพี่
เจ้า
มานี่เท่าก่อนอีโพเราบ่เข้าใจไปคนละทาง
เอา
ลูกตู้ตัวนี้น้อยนึงทางนั้นได้แล้วนะ
เบียงเบียงมัน
เดี๋ยวมา
เอาพอ
เข้ามานี่
โอ้ยนิดเดียว
เออก็นิดเดียว
หนึ่งสองสาม
ไปเลย
กาย กายบ่
ได้หัว
ดึงกลับไปบ่ หนึ่งสอง วางมันเลยพอ
โอ้ไปเล่งอยู่นี่ก็เลยก็น้อยเดียว
น้อยเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออได้ได้ได้
ไปแล้วนิดเดียว เดี๋ยวเป๊ะอีกก็ต้องงัดอีกหน่อยนึง
เมื่อดีบอก
ไปถอดเอาเล็กนะมา ถอดเล็กอันนะมาพอจะงัดนี่ก่อน แค่หลังเขาแบบนี้ ที่จังหมอนอยู่ว่ะแล้วไม่ อยู่ข้านี่ป่ะ
ไม่ได้อยู่บ้านเลย
บ่เห็นหลังเขาแบบนี้ การบ่ดีดีเชือกเบิ้งดีเชือกเบิ้งจับเชือกดีเชือกเบิ้งเออ ดีป่ะ เอาดีดีบ่ตัวนี้ เอาดีคิดหรอป่ะ โอ้ยจะมัดเชือกกันเนาะ มัดเชือกนะ ตรงเชือกมันเป็นนี่ มัน
เออได้ดันออกแล้ว ปล่อยลูก ย้อนบ่ ย้อน
นี่เขาแบบนี้ นี่แนวเสา เราจะไม่ใส่ ได้บ่ สองหลังแล้ว เอาเอาทั้งนั้นออกอีกบ่
ที่แล้วเรียมที่แล้ว
บ่แม่ทั้งนี้เด้เสานี่ นี่หรอบ่ ตกปืนบ่
ได้ไหม
เก่งจริงเลยนะ
เออ ตึงเลยตึงเลย อันนี้ก็ จับ ระยะนะครับผม วัดระยะเอาศาลาเป็นอ่าเอาแนวเดียวกันกับศาลานะครับผม แนวเดียวกันกับศาลาคุณบัวชมพูนะครับผม เราจะวางแนวนะครับผม วางแนวระยะเอาแบบแนวศาลาเนี่ยนะครับผมให้มันขนานกันเพราะว่าศาลาจะหันหน้าไปด้านโน้นทั้งหมดนะครับผม ถ้าหันทางเดียวกันก็ต้องวางในแนวเดียวกันนะครับ เนาะเพราะว่าแนวศาลานี้จะขนานกับถนน นะครับตั้งแต่ที่เราทำไว้แล้วนะครับผม แนวศาลาในเพิ่นสิขนานกับถนนตลอดเลยครับผม นี่ครับเวลาเราหาเราเราออกมาข้างนอกเราจะมองเห็นศาลา แล้วให้เป็นศาลามันก็จะเป็นแนวเดียวกัน แนวศาลามันก็จะได้แนวเดียวกันกับต้นโมก นะครับ อันนี้คือ การตีฉากนะครับตีฉากให้มันได้ฉากเดียวกัน
มันบ่ปืนขาดแล้วพ่อ บ่ปืนบ่ที่
นะครับฮะ
ฝาเหล็ก
ทีนี้นะ
มันน่ะพูดมากสิกับว่า
ฮะ
มันออกมาพี่บ่
มันไกลโพดเด้ผมว่า
มันต้องเข้าไปพี่
ออกไปมันก็รุดนาศาลาแล้วลุง นาศาลาตัวนี้แล้วถ้าเจ้าออกไป
บ่ได้เอาไปหลาย
เพราะว่าเขาจับหม่องเสามันเด้
ลักคือดีแต่ลักมันต่ำตัวนั้น
มันต้องเอามาปักหลักนี่ดึงก่อนนี่
ได้ป่ะพ่อ
ฮะ
ได้แล้วบ่น่ะ
ได้อยู่มันนักขี่
ฮะ
มันนักขี่นี่เด่น
มันขี่ศาลาเพราะว่าไอ้
เออเออ เอาขึ้นอีก
ต้องลักนั้นต้องสูง
ฮะ
ถ้าลุงได้ลักนั้นต้องสูง ให้เพิ่น มาเบิ่งเอานะครับผมเนาะก็ เราก็จะทำ ขนานกับ ด้านนี้เพราะว่าด้านนี้จะมองเห็นได้ชัดกว่านะครับผม แต่ถ้าเราไปขนานกับด้านโน้น ถ้าขนานกับถนน ก็ อย่าลืมนะครับผม นี่ครับถ้าขนานกัน มันมันเอียงไปไหนวะ อ๋อเพิ่นเสียวแนว เอามองมองแนวเหนียวมองแนวนี้มองแนวนี้เออ เอามองแนวนี้เอาลุงเพิ่นก็กำลังเฮ็ดเด้อ เบิ่งเด้อเพิ่นสิเฮ็ดจังไดเด้อ
รักบน ยากก็ยากโพดสีตอกเลย
ผลไม้ตอกไป ผ้าฟัน
เอาเอาผ้ามา ผ้าหรือไอ้นั่นน่ะ ถือไปน้ำไม่เผลอแต่ผ้าก็ได้
วันมาพ่อ
เอาผ้ามามีระดับเผลออยากฟันผู้อื่นนี่แต่น่ะ
<laughs>
พอกันเลยเนาะ
นี่ครับผมวันนี้ก็จะทำศาลาเด้อ นะครับ
ข้าของที่ข้างบนเลย อันนี้เนาะ